อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เสนอเรื่องสร้างนิสัยสู่ความสำเร็จ นิสัยดีเป็นเสน่ห์ของชีวิต มีคนรักเคารพเกรงใจให้เกียรติ สนับสนุนส่งเสริม ตรงกันข้าม ถ้านิสัยไม่ดี ชีวิตก็หาความสุขสงบร่มเย็นไม่ได้ หลังแต่จะอยู่ร้อนนอนทุกข์ วันนี้มีคำตอบเรื่องเล่าดีๆ มาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลายฟัง เพื่อเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจ นำไปปรับใช้กับตัวเราครอบครัวเรา หรือบอกคนที่เรารัก เพื่อสร้างนิสัยให้สู่ความสำเร็จ 1. ปรับกิจวัตรเป็นนิสัย กิจวัตรก็คือสิ่งที่เราทำสม่ำเสมอในแต่ละวันที่ทำเนืองๆจนเกิดความคุ้นชินหรือเกิดความเคยชินทำจนเป็นนิสัย กิจวัตรก็เช่น ตื่นเช้าเป็นประจำจนกระทั่งเป็นกิจที่ควรทำอย่างเนืองๆจนกลายเป็นนิสัยในชีวิตประจำวันต้องตื่นเช้า โบราณว่าตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อย เพราะฉะนั้นตื่นก็เป็นนิสัยที่ดี ต่อมาฉันจะสวดมนต์ไหว้พระเป็นกิจวัตรทำบ่อยๆจนชินจนกระทั่งสม่ำเสมอ จะกลายเป็นนิสัย คือไม่ทำมันก็รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งหรือมันยังไม่สุขใจ ก็ควรทำเช่นนั้นอย่างเนืองๆให้เป็นนิสัย พูดจาไพเราะเป็นกิจวัตร จะอยู่คนเดียวเจอกับเพื่อนกับพี่น้องกับคุณพ่อคุณแม่ กับเพื่อนเพื่อนบ้านหรือกับใครก็ตาม ก็จะพูดจาไพเราะจนกลายเป็นนิสัยท่านผู้ชมทั้งหลาย คนเราถ้ามีนิสัยพูดจาไพเราะอยู่ที่ไหนเขาก็รักเคารพและช่วยเหลือสนับสนุน ถึงข่าวคับขันก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสงเคราะห์ นั่นเพราะเป็นคนที่พูดจาไพเราะ ประหยัดกินประหยัดใช้ จนกระทั่งกลายเป็นนิสัย ไม่ฟุ่มเฟือย แม้จะมีรายได้เยอะ มีเงินเก็บออมมาก ก็ไม่ฟุ่มเฟือย วิ่งไปตามกระแสนิยม อยากได้สิ่งของกินเครื่องใช้ จนล้นบ้าน จนไม่มีที่เก็บ เพียงเพราะเกิดความสนุกสนานเมามัน ไม่ได้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นให้เป็นนิสัยประหยัดอดออม ถนอมกินถนอมใช้ ใช้จ่ายอย่างมีสติกันดีกว่า คบคนดีเป็นนิสัย นิสัยของคนดีท่านผู้ชมทั้งหลาย อะไรอะไรก็จะดีแม้แต่ความคิดก็งามการกระทำก็เหมาะสม การพูดก็ประทับใจ เพราะฉะนั้น อยากไปสู่ความสำเร็จ ให้ปรับกิจวัตรสิ่งที่ทำอยู่เนืองๆจนกลายเป็นนิสัย ถ้าไม่ทำมันรู้สึกไม่ใช่ตัวเรา มันรู้สึกไม่เติมเต็ม หรือไม่มั่นใจนั่นเอง 2. ตั้งเป้าหมายทุกๆวัน วันหนึ่งก่อนตื่นขึ้น หรือก่อนนอนก็วางเป้าหมายไว้ พรุ่งนี้จะทำอะไรบ้าง ตื่นเช้าโทษที ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแต่งตัว ถ้าเป็นลูกหลานก็พร้อมที่จะไปศึกษาเล่าเรียน ถ้าเป็นวัยกลางคนก็พร้อมที่จะออกจากบ้านไปสู่สถานที่ทำงาน นั่นระหว่างเป้าหมาย ไปแล้วต้องทำอะไรบ้าง บางอย่างมันเป็นหน้าที่ด้วยการวานให้ทำขอร้อง หรือกระทันหันเข้ามา เราก็วางหน้าที่หลักไปทำหน้าที่รองที่เข้ามาจำเป็นเร่งด่วนก่อน เมื่อเราวางเป้าหมายไว้ เราจะได้เช็คได้ว่าวันนี้ทำครบหรือเปล่า กิจกรรมบางอย่างมันไม่ได้ทำวันเดียวสำเร็จ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เมื่อรืนเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปี อย่างต่อเนื่องก็มี แต่ถ้าบางวันกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำให้สำเร็จได้ในวันนั้น ก็ควรทำให้สำเร็จเป็นวันๆไป เพื่อสร้างความมั่นใจ เพื่อสร้างความสำเร็จจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ จากกิจกรรมระยะสั้น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง จนกระทั่งงานก็เติบโตหรือใหญ่ขึ้น เราก็สามารถทำงานเล็กไปสู่งานขนาดกลางและขนาดโครงการใหญ่ๆให้สำเร็จได้ ด้วยการตั้งเป้าหมายทำงานให้ชัดเจนและประสบความสำเร็จ 3. บอกตัวเองว่าเราต้องพัฒนาตัวเองทุกวัน มีอะไรดีก็นำมาปรับใช้ที่ตัวเรา เพราะคนอื่นเขาจะไม่รู้ดีเท่ากับตัวเรา เราคิดยังไม่ดีพอก็ปรับความคิด เราพูดยังไม่เพราะยังไม่เป็นเหตุเป็นผล หรือยังไม่น่าฟัง ก็ปรับวิธีการพูดให้น่าดูน่าฟังน่าเชื่อถือ เรามี การกระทำท่าทางยืนเดินนั่งยังไม่เรียบร้อยพอ ทุกอย่างปรับได้ เราต้องคิดว่าเราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พร้อมที่จะยอมรับคำติคำชมของคนที่อยู่รอบข้าง เพราะคนที่ติชมเราหมายถึงคนที่ปรารถนาดีกับเรา และก็หวังดีกับเรา เราก็อย่ามัวแต่ไปโกรธเขา น้อยใจ งอนใส่เขา ให้ขอบคุณแล้วตั้งใจเรียนรู้ ปรับปรุงตัวเรา เมื่อตัวเราดีมีค่าคนรอบข้างก็รู้สึกมั่นใจภูมิใจ ดีใจมีความสุข เมื่อเราทำให้คนมีความสุข เราได้บุญได้กุศลได้ความดี หรือปราชญ์ท่านเรียกว่าได้บารมีนั่นเอง 4. แน่นอน คนไปสู่ความสำเร็จก็ต้องมีข้อนี้เป็นส่วนสำคัญ คือดูแลสุขภาพเสมอ สุขภาพดีไม่มีขายท่านผู้ชม อยากได้ต้องลงมือดูแล ดูแลสุขภาพกาย ดูแลพัฒนาสุขภาพจิตของตัวเอง สุขภาพกายก็คือร่างกายยาววาหนาคืบกว้างศอกการเคลื่อนไหว นะ การพูด การมอง การดู การ อากัปกิริยาทั้งหลาย เขาเรียกว่า สุขภาพทางกาย เพราะฉะนั้นสุขภาพทางกายจะแข็งแรงก็ต้องทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เว้นสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร แต่ก็ไปพยายามกินเพราะอ้างว่าเป็นอาหาร ประเภทอาหารสุกๆดิบๆที่เป็นเนื้อสัตว์นี่สุ่มเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ อาหารที่เป็นพืชผัก ที่ยังไม่ได้ชำระล้างให้เรียบร้อย หรือทำให้สุกสะอาดก็สุ่มเสี่ยงโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้น โรคภัยเนี่ยท่านผู้ชมทั้งหลายมากับอาหารนี่ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นสำคัญต้องทานอาหารที่สุกสะอาดและปลอดภัย ปรุงสุก จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ 7-8 ชั่วโมง รักษาระดับอารมณ์ให้ดี จะเป็นคนอารมณ์ ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด จะเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดฟุ้งซ่านง่าย หรือถ้าเกิดก็รีบปรับตัวเองให้ทันเข้าสู่ภาวะปกติกันดีกว่า ต่อมาก็ดูแลสุขภาพกายด้วยการออกกำลังกาย จะด้วยวิธีใดก็ได้ ที่ท่านผู้ชมถนัดและแบ่งเวลาทำให้สม่ำเสมอนั่นแหละครับ เพราะสุขภาพเราต้องดูแล ถ้ามันแย่ๆ คุณหมอก็จะเข้ามาดูแล แต่เราก็ไม่อยากให้มันแย่ ก่อนที่มันจะไม่แย่ เราก็ทำให้มันดีก่อน ด้วยการดูแล เรื่องสุขภาพกายและจิตของเราให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี เป็นคน คิดอย่างสร้างสรรค์ นะไม่เอาเปรียบไม่ดูถูกไม่กลั่นแกล้งไม่นินทาคนอื่นสำรวมไว้ดีกว่า ข้อที่ 5 สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่อยู่รอบข้าง คนอื่นก็สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะมนุษย์คนเราเป็นสัตว์สังคมนิยมอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ เป็นครอบครัวเป็นหน่วยงานเป็นองค์กร จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้น เราก็ปรับตัวเราให้สามารถทำงานกับคนอื่นได้ ทานข้าวร่วมกับคนอื่นได้ ร่วมโครงการกิจกรรมกับคณะอื่นได้ทำได้ปรับตัวเรา คนไหนยังปรับไม่ได้ก็พยายามปรับครับเพราะการปรับตัวเองให้ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่า และจะมีประโยชน์มากมาย การที่เราเดินคนเดียวก็เดินได้ไกล แต่ถ้าจะเดินให้มั่นคงและยาวไกลยั่งยืน ต้องมีคนเคียงข้าง ก็คือเพื่อน พี่น้องญาติมิตรสหายทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงเรา ความสำเร็จถ้าเรารู้ว่าสำเร็จคนเดียว มันก็เป็นความสุขเป็นความสมหวัง แต่ถ้ามีคนอื่นชื่นชมด้วยรับรู้ด้วย ความสุขความสำเร็จนั้นจะยิ่งใหญ่แผ่ไพศาลอย่างมากมายท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น สร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เป็นมิตรอย่าไปสร้างศัตรู อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ อย่าไปตำหนิคนอื่นมากเกินไป เอาเป็นว่าเมื่อไม่จำเป็นไม่ถูกใจโบราณว่าไม่ถูกใจก็หัดมองข้ามบ้างเพราะจะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวถูกใจเราซะทุกเรื่อง ไม่มีหรอกครับบนโลกใบนี้ นะเพราะฉะนั้นมองกันในแง่ดี เราจะได้เห็นสิ่งที่ดี พูดสิ่งที่ดี ได้วิธีการแก้ไขปัญหาพัฒนาที่ดีจากบุคคลเหล่านั้น ข้อที่ 6 ทำทุกอย่างให้เหมาะสมและให้สำเร็จ การที่คนเราจะมีนิสัยไปสู่ความสำเร็จแต่เด็กนะเริ่มจากเด็กเลย อุปนิสัยจะเริ่มฝึกฝน จะเริ่มส่อแวว เช่น เป็นคนชอบทำกิจกรรม ชอบทำงาน นะอยู่บ้านก็ทำงานช่วยคุณพ่อคุณแม่ ไปสถานศึกษาก็ทำกิจกรรมช่วยครูบาอาจารย์สถานศึกษา เด็กเหล่านี้ท่านผู้ชมทั้งหลายจะเติบโตเป็นเด็กที่ มีความสำเร็จ มีความกระตือรือร้น มีความเอาจริงเอาจังไม่ทอดทิ้งนิ่งดูดาย เข้าทำนองว่าหนักเอาเบาสู้ ไม่รู้ก็เรียนถามอยากงามก็ฝึกฝน อยากเป็นคนสำคัญ ต้อง พัฒนาตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำทุกอย่างให้เหมาะสมและให้สำเร็จนี่สำคัญ อย่ามองข้ามกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ กวาดบ้านให้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยเก็บขยะให้เข้าที่นั่นคือเรียบร้อยและสำเร็จ ทำการบ้านทำกิจกรรมก็ทำให้ครบทุกข้อที่ครู มอบหมายหรือ ให้การบ้านให้ใบงานมา ทำสำเร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ส่งครูตามกำหนดเวลานั่นคือความรับผิดชอบความกระตือรือร้นหรือความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นทีละน้อย แต่หลายคนไม่ได้เรียนรู้หลายคนไม่ได้ใส่ใจ คิดว่าครูบังคับพ่อแม่บังคับบ้าง จริงๆมันเป็นการสร้างนิสัย สร้างความสำเร็จปลูกเพาะต่อเติมเสริมแต่ง เรียกว่าเริ่มที่พ่อก่อที่แม่แก้ไขส่งเสริมกันที่ครูบาอาจารย์พัฒนาที่ตัวเรา ถ้าเราพัฒนาอะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราก็จะพัฒนาไปด้วย มันก็จะสำเร็จไปด้วยเพราะสำเร็จจากเรื่องเล็กๆก็สามารถขยายให้สำเร็จในเรื่องที่ ใหญ่โตขึ้นมาขนาดกลางจนกระทั่งเป็นโครงการโครงงานที่ใหญ่ รับผิดชอบมากต้นทุนมากคนมากเวลานาน กว่าจะสำเร็จก็ยิ่งใหญ่มหาศาลเมื่อสำเร็จแล้ว ก็มีความสุขและได้รับประโยชน์กันอย่างทั่วหน้า ข้อที่ 7 ปรับอารมณ์ ให้ทันกับเหตุการณ์ อารมณ์ดีก็มีความสุขสนุกเบิกบานชื่นใจ อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดฟุ้งซ่าน โกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังอิจฉาริษยานินทาว่าร้าย อันนั้นเป็นอารมณ์ อารมณ์มีสองอย่างท่านผู้ชมอารมณ์ดีกับอารมณ์ไม่ดี แน่นอนก็ปรับอารมณ์เราให้ดีแม้มันจะไม่ดีก็พยายามปรับให้มันอยู่กึ่งกลางก็คือไม่ถึงกับบูดบึ้งตึงกับถึงกับยิ้มแย้มแจ่มใส เขาเรียกว่า อารมณ์ประมาณปานกลางอะไรอะไรก็จะเติมเต็มได้ เพราะฉะนั้นปรับอารมณ์เราให้เป็นเชิงบวก คือในทางดี เพราะคนที่อารมณ์ดีก็จะคิดอะไรดีๆสร้างสรรค์ได้มาก คนที่อารมณ์ดีก็จะแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าคนที่อารมณ์ร้อนหรืออารมณ์ร้าย คนที่อารมณ์ดี ก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์ ไม่ทำลายไม่เบียดเบียนไม่กลั่นแกล้ง และไม่ตีโพยตีพาย เพราะคนที่อารมณ์ดีพร้อมจะรับได้สุขก็รับได้ไม่หลง ไม่รีบใช้ความสุขที่มีให้มันหมด คนอารมณ์ดีก็จะรับอารมณ์ที่มันเป็นสุข วิตกเครียดกังวล ด้วยการปรึกษากัลยาณมิตรเข้าหาใกล้ชิดกับบัณฑิต เพื่อหาช่องทางวิธีการทางเลือกที่ดีเพราะทางเลือกมีมากมายท่านผู้ชมทั้งหลายวิธีที่จะแก้ไขปัญหามีมากกว่า1อยู่แล้วคือ2 3 4เพียงแต่เราต้องเปิดใจของเราให้ดีเพื่อยอมรับวิธีการและหลักการจากคนที่อยู่รอบข้างที่เราเคารพและให้เกียรติท่าน ข้อที่8อยากประสบความสำเร็จมีนิสัยดีจงเป็นคนกล้า อย่ากลัวจนเกินไป โบราณว่า กลัวเกินไปทำอะไรไม่สำเร็จ กล้าจนเกินไปทำอะไรก็ไม่เรียบร้อย กลัวเกินไปทำอะไรก็ไม่สำเร็จหมายความว่า กลัวทุกข์เวลาทำงาน กลัวร้อนเวลาตากแดด กลัวเปียกเวลาโดนฝน กลัวเหนื่อยเวลาจะต้องทำงาน คนเหล่านี้ก็ชอบผัดวันประกันพรุ่ง เขาเรียกว่า กลัวมากเกินไป เลยไม่ได้ใช้ความกล้าหาญ จริงๆคนเรามีความกล้าหาญกันอยู่ทุกคนแล้ว เพียงแต่ว่าเราใช้หรือไม่เท่านั้นเอง คนส่วนหนึ่งก็มักใช้แต่ความกลัวมากจนเกินไป ชีวิตเขาจึงไม่ได้ก้าวไกลย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหนมาไหนและก็มาบ่นว่าชีวิตไม่เห็นดีขึ้นเลย ก็เพราะเราไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นไม่คิดในทางที่ดีขึ้นไม่พูดในทางที่สร้างสรรค์ไม่ลงมือทำกิจกรรมที่อยู่มัวแต่บ่นจู้จี้แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นได้อย่างไร มันจงกล้าที่จะเรียนรู้ จงกล้าที่จะผิด เพราะเราจะได้รู้ว่าผิดจริงๆมันคืออะไรแล้วจะได้หาคำตอบสิ่งที่ถูกต้อง จงกล้าที่จะผิดพลาดเพราะความผิดพลาดเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิต ไม่มีสอนในห้องเรียนแต่เราต้องไปประสบการณ์ด้วยชีวิตจริงด้วยการทำมันผิดพลาด ก็แก้ไขพัฒนาจากสิ่งที่ผิดพลาดจะได้เป็นวิธีที่ถูกต้องเป็นหลักการที่ชัดเจนเพราะผ่านการลงมือทำลองผิดลองถูกจนได้สิ่งที่ดีที่เหมาะสมกับเราเหตุการณ์เราบริบทของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นจงกล้าที่จะเรียนรู้ จะได้มีความรู้หลากหลาย จงกล้าที่จะขอคำปรึกษาจากบัณฑิตผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒิชีวิตเราจะไม่หยุดแค่ปัญหาเล็กๆเราจะแก้ปัญหาเล็กได้กลางได้ใหญ่ได้และสุดท้ายเราก็พัฒนาแนวคิดให้ดีพัฒนาชีวิตให้ก้าวไกลไปสู่ความสำเร็จและอยู่อย่างมีความสุขได้ ข้อที่ 9 แน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลายข้อนี้สำคัญไม่แพ้กว่าข้อที่ผ่านมา คือรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีสองคำนะครับรับผิดกับชอบ ทำไมเอาผิดขึ้นมาก่อนเพราะบางทีบางกิจกรรมบางงานเราไม่คุ้นเคยเลยเราอาจจะผิดพลาด แต่ความผิดพลาดก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ผิดพลาดเป็นครูเป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะเดินขึ้นไปขั้นที่2 3 4มันก็ต้องขึ้นขั้นแรกก่อนชั้นใดชีวิตเราก็เริ่มเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด หลายเรื่องเราก็เรียนรู้จากสิ่งที่มันถูกต้องเลยเพราะฉะนั้น เมื่อมีอะไรผิดก็ยอมรับปรับตัวสิ่งดีก็เกิดขึ้น เมื่ออะไรพลาดพลั้งเราก็มีสติให้มาก มีสัมปชัญญะให้เยอะสติคือความระลึกนึกได้สัมปชัญญะคือรู้ขณะที่เราทำตอนนั้นเวลานั้นไม่หลงไม่ประมาทนั่นเองรอบคอบรอบรู้ชีวิตจะอยู่ใหญ่ๆดังดีและมีความสุข หน้าที่ที่เรามีโบราณสอนว่าหน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถ หน้านอก เราต้องรับผิดชอบหน้านอก คือรูปพรรณสันฐานสูงต่ำดำขาวอ้วนผอม ผมยาวผมสั้นเหยียดตรงหยิกงอ เหล่านี้เรียกว่าหน้านอกบอกความงามของรูปพรรณสันฐานเอาประมาณว่าคนเราก็สวยหล่องามในแบบฉบับของเราที่ไม่เหมือนใครท่านผู้ชมทั้งหลายจงภูมิใจจงมั่นใจและให้กำลังใจกับรูปพรรณสันฐานหน้าตาของเราเราจะมีความสุขและนำตัวเราไปสู่ความสำเร็จ ต่อมาหน้า ใน หน้าในก็คือภายในจิตใจเรา หมายถึง อารมณ์ความสุขุมรอบคอบรอบรู้ เป็นคนใจเย็นใจดีใจงามใจขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนพร้อมที่จะให้อภัยเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ถือโทษโกรธเกลียด ให้อภัยได้ไม่เป็นคนอาฆาตไม่เป็นคนจองเวรริษยาเหล่านี้มันเป็นทุกข์โทษ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับหน้าใน หมายถึงภาวะจิตใจต้องหนักแน่นสุขุมรอบคอบมีเหตุผล มีสติในการดำเนินชีวิตแล้วชีวิตท่านจะประสบความสำเร็จและมีความสุข ต่อมาเราก็ต้องรับผิดชอบดูไปถึงหน้าที่ หน้าที่จะบอกว่าคนนี้เก่งฉลาดมากน้อยเพียงไรให้ดูหน้าที่ที่เขาทำ ถ้าหน้าที่ที่ทำนั้น มีความรับผิดชอบสูงมาก หมายถึงมีความสามารถมาก มีวาสนาบุญบารมีเยอะจึงต้องรับผิดชอบบริวารกิจการโครงงานตำแหน่งหน้าที่มากมายเท่าไหร่นั่นคือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ตามมาพร้อมกับหน้าที่ที่ได้รับ มาก็ทำให้ดีทำให้เต็มที่ เพราะการที่เราทำได้ทำหน้าที่คือการทำความดีคือการปฏิบัติธรรมนั่นเองท่านผู้ชมทั้งหลาย ขออนุโมทนาบุญขอบคุณญาติมิตรใกล้ๆใจกุศล สาธุชนคนดีร่วม รับฟังธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมจากวัดเจดีย์สาธุโขโมทนาภาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดดาวจะได้เป็นกุศลร่วมกันเจริญพร